ปลาเผาค่ะ กินปลาเผากันเนาะ น้ำจิ้มเจ้านี้เขาจะให้มา2อย่างนะคะ เผ็ดกับหวานนะคะ ชุดละเท่าไหร่คะปลาเผาชุดนี้เด็กๆ 160 บาทค่ะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงกันคะ 160 บาทนะคะ ได้ปลาเผานะคะ ตัวเบ้อเร่อเลยค่ะ เส้นหมี่1ถุง ผักก็เป็นพวกผักกาดขาว โหระพา ผักชีใบเลื่อยหรือผักชีฝรั่งนะคะ ผักกาดหอมค่ะ แล้วก็น้ำจิ้มเผ็ด น้ำจิ้มหวานนะคะ ชุดละ 160 บาทเท่านั้นค่ะ ลุยกันเลยค่ะ ลุยกันเลย ลอกหนังเรียบร้อย น่ากิน น่ากินเนื้อขาวๆ เขาก็จะเอาพวกตะไคร้ ยัดท้อง ตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ ยัดท้องปลาก่อนที่จะเอาไปเผานะคะ ทำความสะอาด ล้างไส้ ล้างอะไรออกให้หมดนะคะ แต่เกล็ดไม่เอาออกนะคะ เมื่อทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วปุ๊บก็ผ่าช่วงท้องค่ะ ทำการยัดตะไคร้ใบมะกรูดใส่เข้าไปในช่องท้องนะคะ แล้วก็เผาค่ะ 160 บาทน่ากินมากๆค่ะ ไม่แพงนะคะ กินกันเลยค่ะ ลงมือ เนื้อขาวๆ